วันนี้นะคะมาเจอกับหมอนุ่นอีกแล้วนะคะ เจอกันตลอดนะคะ เรามารีวิวนะคะ การฉีดโบท็อกซ์ค่ะ ความแตกต่าง สอง ยี่ห้อนะคะ ตัวนี้เป็น Neuronox ค่ะ รุ่น ห้าสิบ unit นะคะดูนะคะ ของแท้ต้องมีสติกเกอร์แปะด้านข้างด้วย อันนี้เป็นโบท็อกซ์สัญชาติเกาหลีค่ะ ราคาเบามาก ฉีดแล้วตึงสวยดีนะคะ จะต้องมีฉลากยามาด้วย มันจะมาเป็นลิง เป็นวงอะค่ะ เป็นวงกลมขาวๆ เขียนตรงนี้ว่า Neuronox นะคะอ่าทีนี้มาดู ฮอโลแกรมค่ะ สติกเกอร์กันปลอมอ่ะสรุปว่าเป็นสติกเกอร์กันปลอม เพราะเดี๋ยวนี้ของปลอมระบาดเยอะนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นนะ คนไข้เห็นนะคะ อันนี้คนไข้แล้วก็สมาชิกเพจของเรานะคะ จะได้เข้าใจนะคะ บางทีมันก็มีแบบข่าวลงข่าวลือ แต่ก็โดยรวมแล้วก็คืออยากให้คนไข้ทุกคนนะคะ เข้าใจนะคะ แล้วก็มั่นใจนะคะ ปัจจุบันมันมีการดื้อโบท็อกเป็นโบท็อกผง โบท็อกผงก็คือมันจะมาปุ๊บมันจะเป็นก้อนๆเลย นะคะ ที่รู้เพราะว่าตอนนี้มันมี paper ออกมาแล้วนะคะ ว่าคนไข้สามารถดื้อโบท็อกได้ เนื่องมาจากว่าโบท็อกเนี่ยมันเป็น toxin เลย พอคุณดื้อปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เวลาที่คุณมาฉีดโบท็อกร้านต่อไป คุณก็จะเข้าใจว่าร้านต่อไปเนี่ยฉีดโบท็อกปลอมให้คุณแล้วไม่ตึง มันไม่เห็นผล เนื่องมาจากว่าร่างกายของคุณนะคะ มีการต่อต้านแล้วก็มีการดื้อต่อโบท็อกทำให้ต้องใช้ปริมาณโบท็อกที่มากขึ้นก็คำแนะนำสำหรับหมอในคนที่เริ่มดื้อโบท็อกนะคะ ก็ขอให้หยุดพักแล้วก็เว้นการฉีดโบท็อกไปนะคะ เพื่อให้ตัว immune เนี่ยลดลงหน่อยนะคะ เว้นสักปีหนึ่งหรือสองปีกลับมาฉีดน่าจะเริ่มฉีดได้อีกครั้ง แล้วก็ เปิดออกมานะคะ อ่าดูนะคะ ดูนะคะ ไม่ได้เล่นกลนะคะ ปักลงไป ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นคะ มันเข้าไปเองค่ะ ตัวโบท็อกเนี่ยเขาจะมาแบบสุญญากาศนะคะ มันก็จะดูดเข้าไปเลย เป็นอัตโนมัตินะคะอ่าเนี่ยคือ dilute เราเจือจางมันเพื่อเอามันออกมาใช้ หมอพยายามจะอธิบายเป็นภาษาพื้นๆมาฉีดพยายามอย่าเครียด เน้นฮาอย่างเดียวแป๊บเดียวเสร็จนะคะ ไม่ต้องเครียด นอกจากเรื่องคุณภาพสินค้าแล้วนะคะ เราใช้ของแท้ทั้งหมดการันตีนะคะ เสร็จแล้วมาดูเรื่องเทคนิคเรามีหลายเทคนิคด้วยกัน แต่ปกติหมอจะใช้เป็น advanced เทคนิคก็คือ เราจะถามคนไข้ก่อนเลย ว่าชอบ ตึง ตึงเปรี๊ยะหรือตึงธรรมชาติ เลเวลความตึงมีหลายระดับค่ะ คนไข้สามารถเลือกได้บอกหมอได้เลยนะคะ ถ้าชอบตึงๆเนี่ยหมอก็จะจัดให้หนักแน่นเปรี๊ยะขยับไม่ได้เลย บางคนชอบตึงธรรมชาติ ตึงธรรมชาติมันก็จะมีเทคนิคการฉีดเป็น Dermolift ทำเบาๆค่ะ สอยผิวนิดเดียวชั่วโมงเดียวหน้าผากตึงเงาแวบนะคะ อันนี้มันเป็นเทคนิคของหมอ เงาแวบตึงเปรี๊ยะแต่ขยับหน้าได้ สงสัยมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามีนางแบบมาโชว์นะ นี่เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราซูมกล้องไปที่น้องนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค อันนี้คือฉีดหน้าผากมาแล้วนะคะ ฉีดหว่างคิ้ว
ใช่ค่ะ
ฉีดตีนกามาหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูตึงแน่นอยู่เลยนะคะ หลายเดือน
ยังแน่นอยู่ค่ะหลายเดือนแล้วค่ะสามเดือนแล้วค่ะแต่ว่าจะบอกว่าอ่าเป็นโบท็อกที่อยู่ยาวนานมากค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือคนไข้ที่ฉีดโบกับหมอไปนะคะ อยู่ทนนานแล้วก็ ไม่ได้มีสภาวะดื้อโบท็อกซ์นะคะ แล้วก็หลายๆคนเกิดสภาวะดื้อโบท็อกซ์คือหมอก็เลยต้องอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดถึงเรื่องของโบท็อกซ์นิดนึง เพราะว่าสภาวะดื้อโบท็อกซ์ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าคลินิกที่เราเข้าไปฉีดใช้โบท็อกซ์ปลอม หลายคนที่เข้ามารับบริการที่ร้านหมอ หมอรู้ถึงเรื่องนี้แล้ว หมอจึงมีการันตีให้ คือเมื่อคนไข้มาฉีด เกิดสภาวะดื้อโบท็อกซ์ทำให้คนไข้ต้องใช้ยาเยอะกว่าปกติ ทางคลินิกมีบริการเติมให้ฟรีนะคะ เพิ่มเข้าไปเลย เพราะว่าคนไข้ที่ดื้อโบท็อกซ์จะต้องใช้โบท็อกซ์เยอะกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นหมอเข้าใจตรงปัญหานี้ เพื่อให้คนไข้ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องกังวล เข้ามารับบริการที่คลินิก ยังไงคนไข้ก็ต้องเห็นผลนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เห็นผลเราเติมให้ฟรีอยู่แล้วนะคะ ที่สองเดือนนะคะ เห็นไหมคะสะกิดเบาๆเจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ไม่มีรอยช้ำ ไม่มีจ้ำเลือดนะคะ อันนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำโบท็อกซ์นะคะ ตุ่มเล็กๆก็คือเป็นตุ่มยานะคะ ห้ามนวดนะคะ วิธีดูแลตัวเองง่ายมากก็คืออย่าเพิ่งนอนราบภายในสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไม่นวดไม่คลึงจุดที่หมอฉีดนะคะอาจจะชอบถามว่าทำไมหมอไม่มาร์กจุดเลย ทำมา สิบสอง ปีแล้ว ทุกๆหน้าทุกๆการปรับแต่งมันเหมือนอยู่ในสมองไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือต้องขอชี้แจงก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงไม่เจ็บและเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เร็วไหม
เร็วมาก
เหมือนสัญชาตญาณที่แบบเหมือนเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หมอมีพรสวรรค์ด้านนี้ แล้วมันเป็นงานที่หมอรักมาก เพราะถ้าไม่รักมากเราไม่สามารถทำได้ทุกวันนะคะ จริงๆหมอทำงานทุกวัน อันนี้บอกเลย แต่พอดีเริ่มตั้งครรภ์นะคะ พอดีตอนนี้ท้องอ่อนๆเลย ต้องขอมีวันหยุดหนึ่งวันนะคะ เพื่อพักผ่อนร่างกายแป๊บหนึ่งเหมือนมันรู้สึกอ่อนเพลียขึ้น เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าประสิทธิภาพในการทำงานไม่ได้ลดลง ทำงานได้เหมือนเดิม งานออกมาสวยงามทุกเคสนะคะ แล้วก็บอกก่อนว่าเดี๋ยวหมอจะคลอดตอนปลายปี หกสิบ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็ยังเจอกันได้ทั้งปีค่ะ ปีนี้เจอกันเหมือนเดิมตลอดปีนะคะ ปกติไม่ค่อยได้ทำรีวิวโบท็อกซ์เท่าไหร่ แต่ทีนี้หลายๆคนค่ะ อยากเห็นการทำโบท็อกซ์ อยากเห็นว่ายาจริงเป็นยังไง อันนี้เลยมาสอนนิวโรน็อกไปก่อน เพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นกับนิวโรน็อกค่อนข้างเยอะ ที่อทิตาคลินิกเรารีวิวเคสจริงเท่านั้นนะคะ ถ้าคนไข้ไม่เคยรับบริการเราไม่รีวิวนะคะ อันนี้ อันนี้คือแจ้งเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆติดตามผลน้องเขา เพราะว่าโบท็อกซ์เป็นอะไรที่ปกติหมอไม่ค่อยรีวิวก็เพราะฉีดปุ๊บมันเห็นไม่ได้ เพราะว่าตามปกติ toxin ออกฤทธิ์ใช้เวลา สาม วันถึง สิบสี่ วันนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณ สาม วันก็จะเริ่มตึงตึงขึ้นนะคะ เดี๋ยวหมอจะเก็บภาพพยายามเก็บภาพแล้วก็ให้ดูเป็น sequence ต่อเนื่องนะคะ จะได้เห็นถึงพัฒนาการแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ